ค่ะ
ผมไม่อยากจะข้ามอันนี้ต้องถือเป็นข่าวดีประเทศไทยถ้าฟังจากรัฐมนตรีท่องเที่ยวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล
ค่ะ
ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าตั้งแต่วันที่1 มีนาซึ่งเป็นฟรีวีซ่าไทยจีนใช่ไหม
ค่ะ
ในมุมของคนไทยไปเที่ยวจีนก็ไม่ต้องขอวีซ่า ขณะที่จีนมาเที่ยวไทยก็ไม่ต้องขอวีซ่าซึ่งต่อมาตั้งแต่มาตรการชั่วคราวต่อเนื่องมาแต่ที่น่าสนใจเมื่อวานนี้
ค่ะ
ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาไทยเพิ่มขึ้นมากและต่อเนื่อง1 มกราคมถึง 12 มีนาเดินทางเข้าไทย 40% ของยอดทั้งปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะเดิน
คือมาแล้วเนี่ยเฉพาะ ไม่ถึง3 เดือนคือ2 เดือนครึ่งโดยประมาณเนี่ย
1.39 ล้านคนนะคะซึ่งตัวเลขนี้อย่างที่บอก 40% ของจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่มาไทยตลอดปีที่แล้วที่จำนวน 3.52 ล้านคน
ขณะที่ถ้าจอดูเฉพาะ11 วันของเดือนมีนานะ
นักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทย 214,000 คนใกล้เคียงกับตลอดเดือนมีนาของปีก่อนทั้งเดือนนะคะ
ถ้าฟังจากผู้ว่าการการท่องเที่ยวฐาปณีเกียรติไพบูลย์บอกเลยตั้งแต่วันที่1 มีนาที่ผ่านมา ยอดการจองตั๋วกับที่พักในไทยเพิ่มขึ้นถึง3 เท่า เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิดปี 62 อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีซึ่งก็แปลว่าจะมีผลกับปากท้อง การท่องเที่ยวและจีนเนี่ยหลายคนจับตากันดู ตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะขนาดนี้ท่านผู้ชม